สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวหลอนนะครับซึ่งติดตามชมได้ทาง ผีสตอรี่ นะครับทางช่อง YouTube แล้วก็รวมถึงทางแอปพลิเคชัน TikTok รวมถึงทางแฟนเพจ ผีสตอรี่ ด้วยนะครับค่ำคืนนี้อยู่กับเรา2คนเหมือนเดิมนะครับกับผมอาร์ม ผีสตอรี่ ครับ
ครับกับผมฟุกผีสตอรี่ครับผม
ครับ วันนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับต้องบอกว่าเป็น EP ที่ 5 แล้วนะฮะสำหรับรายการเรื่องเล่าข่าวหลอนนะครับที่จะนำเรื่องราวสยองขวัญอันน่าสะพรึงกลัวนะครับ ที่เคยเป็นข่าวโด่งดังมาก่อนนะครับนำมาเล่าวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับค่ำคืนนี้นะครับเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะฮะเป็นเรื่องราวของย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะฮะประมาณสัก หลายปีแล้วนะเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันเมื่อประมาณปี 2534 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาร์มเองก็น่าจะประมาณ 4 ขวบนะครับ คือเป็นค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับย้อนกลับไปในช่วงนั้นก็คือมีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเครื่องบิน Boeing 767-300 ER นะครับสายการบิน Lauda Air เที่ยวบิน NG 004 เส้นทางฮ่องกงกรุงเทพนะครับเวียนนาตกในป่ารกทึบนะฮะซึ่งก็มีหุบเขาสูงและก็หน้าผา เป็นหินปูนนะครับบริเวณเขตอุทยานแห่งชาติเขาพุเตยอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นภาพนะฮะ ของจุดนะฮะที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็น ลักษณะเหมือนเป็นจุด เครื่องบินตกที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ ประมาณ223ศพ นะฮะ ซึ่งหลังบินมาจากฮ่องกงนะครับมายังท่าอากาศยานดอนเมืองอย่างปกติไม่มีปัญหานะครับแล้วก็กำลังมุ่งหน้าต่อไปเวียนนาประเทศออสเตรเลียนะครับ แต่เมื่อเครื่องบินออกจากที่ท่าอากาศยานดอนเมืองณเวลานั้นเนี่ยครับเพียงแค่18นาทีเนี่ยใกล้กับพรมแดนไทยเมียนมานะครับปรากฏว่าสัญญาณเรดาร์จากเครื่องนะครับ ก็หายไปจากจอมอนิเตอร์เลยของศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศครับกระทั่งร่วงจากระดับความสูง 31,000 ฟุต เกิดการระเบิดกลางอากาศครับ <coughs> เหมือนลูกไฟตกอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพุเตยครับ ชิ้นส่วนเครื่องบินเนี่ยแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆแล้วก็อวัยวะชิ้นส่วนร่างกายของมนุษย์นั้นเกลื่อนไปทั่วเลยครับทำให้การค้นหาศพผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือรวม223คนเป็นไปด้วยความยากลำบากในเวลานั้นนะฮะโดยมีคนไทยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมประมาณ39คนซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยมีดร.ไพรัตน์ เตชรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในขณะนั้นและก็ภรรยาด้วยครับเหตุการณ์นี้นะฮะยิ่งสร้างความเศร้าสลดครับคุณผู้ชมเพราะว่า เพราะสามารถพิสูจน์ศพ ผู้โดยสารได้เพียง 72 ศพเท่านั้นนะจากการลุกไหม้ของตัวเครื่องกระจายไปทั่วครับ รวมถึง ชิ้นส่วนอวัยวะศพของผู้โดยสารจำนวนมากเกลื่อนไปทั่วบริเวณเลยซึ่งเป็นพื้นที่นะฮะ ป่ารกและก็สูงชันด้วยนะครับโดยหลายศพเนี่ยตกลงไปในเหวลึกด้วยยากต่อการค้นหามากนะครับและบางส่วนเนี่ยปะปนไปกับเศษซากของเครื่องบินหลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่นิรภัยการบินเนี่ยนะครับจากหลายหน่วยงานได้เข้าไปตรวจสอบพบชิ้นส่วนหลายชิ้นของเครื่องบินมีร่องรอยการถูกไฟไหม้ครับเกิดขึ้นบนอากาศ ก่อนที่เครื่องนั้นจะตกลงสู่พื้นจากการฉีกขาดของปีกนะฮะที่มีน้ำมันบรรจุอยู่แล้วสาดกระจายมาโดนเครื่องยนต์นะครับที่กำลังทำงานอยู่จึงเกิดการลุกไหม้อย่างรุนแรงครับแต่ลุกลามไปไม่ถึงปลายปีกทั้งสองข้างนะครับแล้วก็พื้นผิว ด้านขวาของลำตัวบางช่วงนั่นเองนะครับการแตกกระจัดกระจายของซากเครื่องบินนะครับทำให้ยากที่จะตรวจหาความบกพร่องของระบบไฟฟ้าจึงพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่า Thrust Reverser นะครับกางออกจะเป็นสาเหตุทำให้สายไฟหรือว่าระบบไฟฟ้าขัดข้องหรือไม่ส่วนเครื่องที่เครื่องบันทึกนะครับข้อมูลการบินเนี่ยถูกความร้อนเผาเสียหายไป จนไม่สามารถถอดข้อมูลได้แต่เครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบินเนี่ยได้รับความเสียหายไม่มากนะครับซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นนะครับก็คือเป็นเรื่องราว สะเทือนขวัญนะครับเป็นข่าวเศร้ามากๆเลยในปีนั้นนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะอันนี้คือภาพของซากเครื่องบินบางส่วนนะครับที่ ให้ได้ชมกันณเวลานั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมันก็มีเรื่องราวสุดระทึกสยองขวัญให้ หลายๆคนได้จดจำนะฮะเป็นที่โจษจันกันด้วยณเวลานั้นเลยนะครับคือมีเรื่องเล่าเขาบอกว่า มีครอบครัวนะครับไปกางเต็นท์กันนะฮะแล้วก็ได้ยินเสียง วนเวียนทั้งคืนเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่า คุณหนูแมวนะขออนุญาตเอ่ยชื่อ เคยพาครอบครัวไปกางเต็นท์นะครับที่อุทยานพุเตยเมื่อสัก10 ปีมาแล้วจำไม่ได้นะครับว่าตรงจุดไหนแต่มันเป็นลานหญ้าใกล้ๆกับที่ทำการครับ ทั้งลานกางเต็นท์มีแค่ครอบครัวผมกับครอบครัวน้องสาวอันนี้คือเขาเล่านะฮะแถมบริเวณที่กำลัง ที่ทำการเนี่ยยังอุตส่าห์มีบอร์ดติดรูปตอนเหตุการณ์เครื่องบินตกมีรูปศพทั้งหลายนะครับแปะไว้ให้ดูอีกต่างหากคืนนั้นเนี่ยนอนกันด้วยความหลอนตลอดคืนเลยเช้ามาน้องสาวบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนคนเนี่ยเดินรอบๆเต็นท์ตลอดเลยครับ ไปคุยกับเจ้าหน้าที่แกก็บอกว่าตอนเครื่องบินตกเนี่ยเขาลำเลียงศพจากบนเขาเนี่ยมาพักไว้ที่ลานกลางเต็นท์นี่แหละ เลยรีบเก็บของกลับเลย ดีนะที่พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่ได้มาคุยตั้งแต่ เย็นวานนะฮะไม่งั้นเนี่ยกลับกลางดึกแน่ๆเลยอันนี้ก็คือเรื่องที่คุณหนูแมวเนี่ยเล่านะครับแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่า คุณซันนี่นะฮะคุณซันนี่บอกว่าสำหรับตัวของเขาเองเนี่ยวันนั้นเนี่ยจำได้ว่าเดินทางไปกับตำรวจ 3-4 นายนะครับเพื่อไปถ่ายภาพแล้วก็ทำข่าวที่ห้องนักบินหรือกัปตันนะครับ ซึ่งห้องดังกล่าวเนี่ยกระจายห่างออกไปประมาณ2กิโลเมตรสภาพห้องกัปตันนะครับโดนไฟไหม้เกือบหมดเลยมีเอกสารกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดไปหมด ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยนะฮะไปเห็นหนังสือสมบูรณ์อยู่เล่มหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ อ่านพอจับใจความได้นะครับว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับการนำร่องของนักบินครับวิธีการขับเครื่องบินนะฮะผู้เล่าเนี่ยนะฮะคุณซันนี่ก็บอกว่าเก็บนำมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปด้วยกันนะครับตำรวจบอกว่าเก็บไว้ที่น้องก็ได้ไม่ใช่เป็นหลักฐานทางคดีนะฮะหรือน้องจะเอาไปอ่านประกอบการทำข่าวก็ได้ ซึ่งคุณซันนี่เองนะฮะก็บอกจึงนำมาเก็บไว้นะครับที่รถทำข่าวแล้วก็นำติดตัวกลับมากรุงเทพด้วยนะครับ เขาบอกว่าเขามานั่งอ่าน ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับก็ไม่ค่อยเกี่ยวหรือว่ามีเนื้อหาพอที่จะทำข่าวได้นะฮะจึงเก็บไปไว้ที่อพาร์ตเมนต์แถวหน้ารามปรากฏว่า เขารู้สึกนะฮะไม่ค่อยจะสบายใจอยู่หลายวันเลยเหมือนมีอะไรคอยตามติดตามมาตลอด หน้าตาของเขานะครับจะดำมากช่วงนั้นนะจนหลายคนเนี่ยถามแล้วว่าเอ๊ะ ถามแฟนนะครับที่อยู่ด้วยกันเขาก็บอกว่าไม่สบายใจนะฮะจนเวลาผ่านไปเนี่ยนึกขึ้นได้นะครับก็หาหนังสือเล่มนั้นไม่เจอนะ ตัวเขาเองนะครับจะเอาไปคืนก็หาไม่เจอครับสิ่งที่ตัวเขากระทำไปก็คือรู้สึกนะเขารู้สึกผิดนะครับที่หาหนังสือเล่มนั้นไม่เจอและไม่ได้นำไปคืนที่เดิมนะครับจึงขอสารภาพ บาปเลยนะฮะที่ได้กระทำไปเนี่ยบุญกุศลอันใดที่ทำไว้ขออุทิศให้กับผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือเล่มนั้นเองด้วยนะครับที่นำ ติดมาโดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้คือบางส่วนเท่านั้นแต่หลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่า เห็นหรือว่าไปประสบพบเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
ครับก็เป็นเรื่องแบบโอ้โหหลอนนะเพราะว่าเหตุการณ์
คือมัน
คนเสียชีวิตก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อย่างที่พี่อาร์มเล่าเมื่อกี้ว่าก็ยังมีบางรายที่กู้ขึ้นมาไม่ได้ด้วยถูกไหมครับเพราะว่า
ใช่
ชิ้นส่วนอะไรกระจัดกระจายแล้วก็ไม่รู้ว่าวิญญาณพวกเขาเนี่ยที่ไม่ได้ถูกนำกลับมาเนี่ยอาจจะยังวนเวียนอยู่แถวนั้นก็ได้นะครับ
โอ้ โหมันแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2534 อันนี้ก็
อืม
ตอนนั้นเนี่ย อามเองอายุแค่เท่าไหร่เอง4ขวบมั้ง
อืม
เกิด30ไง
ผมก็ยังไม่มาเลย
ใช่นะครับ
<chuckles>
ก็นะก็ขอแสดงความเสียใจนะครับสำหรับผู้สูญเสียในครั้งนั้นด้วยกันแล้วกัน
ครับ
แล้วก็ ขออภัยด้วยที่เอ่ยชื่อนะครับผู้สูญเสียด้วยนะครับผมอ่ะก็เป็นเรื่องเล่านะครับ เอาละอันนี้เหตุการณ์จริงเลยนะเมื่อกี้นี้ก็แบบมันก็สะเทือนใจอะเนาะมันอยู่แล้วมันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยอยู่ที่สุพรรณบุรีด้วยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ อืม
มาถึงเรื่องราวของฟลุกนะผีสตอรี่กันบ้างวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าเอ่ย
เรื่องของพี่อาร์มก็
ครับ
พี่อาร์มจัดหนักจัดเต็มไปแล้วนะครับ
แมนนะ
<chuckles> ของผมก็จะเป็นเรื่องสั้นๆแต่เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ
อืม
นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพนักงานส่งของอีกแล้วครับ
อืม
ก็คือไรเดอร์
ครับ
นะครับ EP ที่แล้วเนี่ยก็เป็นพนักงานส่งของเหมือนกัน
อืม
นะครับ EP นี้เป็นไรเดอร์อีกแล้ว
ฮะ
นะครับผมผู้ใช้ TikTok นะครับชื่อว่าคุณแม็กมนทน
อืม
นะครับได้ออกมาไลฟ์ผ่าน TikTok ของเขาเนี่ยว่า
ครับ
ตนเนี่ยได้รับออเดอร์นะครับจาก ลูกค้าคนหนึ่ง นะครับให้เอาของเนี่ยไปส่งที่เรือนจำแห่งหนึ่ง
อืม
นะครับตนก็ได้ตกลงรับออเดอร์เรียบร้อย นะครับแต่พอไปถึงเนี่ยมันช็อกตรงที่ เรือนจำนั้นเนี่ยเป็นเรือนจำร้างครับพี่อาร์ม
อ่าฮะครับ
คือเป็นเรือนจำที่ไม่มีใครใช้งาน
อืม
แล้วเรือนจำเนี้ยก็ถูกย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งไม่มีนักโทษอยู่ไม่มีใครอยู่เลย นะครับตนก็เอาแล้ว โดนอะไรเข้าหรือเปล่า สรุปว่าก็มีลูกค้านะครับที่สั่งของเนี่ยทักเข้ามานะครับระบุเข้ามาในข้อความว่า
อืม อืม
เดี๋ยวน้องเนี่ยเอาข้าวมันไก่เนี่ยไปวางไว้บนกำแพง
ครับ
นะครับแล้วก็เรียกชื่อจุดๆๆๆซึ่งเป็นชื่อใครไม่รู้และให้ลงท้ายว่ามากินข้าว
โอ้ เอา โอ้
นะครับเป็นการเรียกใครก็ไม่รู้นะครับให้
เออเออ
จุดๆๆนะครับมากินข้าวซึ่งคุณแม็กเนี่ยก็ได้แบบโอ้โหอุทานออกมาแบบโอ้โห
อืม
คือแต่เช้าเลยอ่ะแล้วเป็นออเดอร์แรกด้วย
เออเออ อืม
โดนแต่เช้าเลย แต่ตัวคุณแม็กเองเนี่ยก็ มองว่าเป็นเรื่องของการกุศลแล้วกัน
อืมอืม
ถือว่าทำบุญถ้าเป็นสิ่งลี้ลับจริงๆเนี่ย
นะฮะ
คุณแม็กก็ได้บุญไป
อืมอืม
นะครับเอากับข้าวมาส่งแต่ว่า มันสุดช็อกนะครับแล้วมันก็น่าเหลือเชื่อจริงๆซึ่ง
เออ
ใครจะไปเจอเรื่องแบบนี้มันก็ น่าช็อกอะครับอยู่ดีให้เอากับข้าวไปส่งแล้วปรากฏว่าไม่มีใครออกมารับแล้วระบุว่าเอาวางให้บนกำแพงและให้เราเรียกชื่อใครก็ไม่รู้แล้วบอกมากินข้าว
เออเออ อืม เออเออ เออ
นะครับซึ่งน่าจะไม่ใช่ชื่อของสุนัขแน่นอนนะครับใช่ไหมครับ
เออนั่นน่ะสิเออเออน่ากลัว
ก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะครับกับประสบการณ์ของคุณแม็ก
เอางี้ไหมเดี๋ยวเราไปฟังลองไปฟังเสียงกันนะว่า
นะครับ ครับลองไปฟังเสียงคุณแม็กดูว่าเขาเจออะไรยังไงครับ
ใช่ครับ
โอ้ยทำไมมันโชคดีแต่เช้าแล้วออเดอร์แรกด้วยครับแม่งโชคดีแต่เช้าเลยอะ เชี่ยบรรยากาศอะโอ้ผมแล้วเรือนจำภูเก็ตคือมันร้างไปแล้วนะครับสาขาในเมืองอะโอ้โห ไม่โคตรแจ็คพอตอะจริงๆนะครับบรรยากาศคือมันร้างไปแล้วอะ มันร้างไปแล้วครับคือไม่มีนักโทษแล้วเขาย้ายไปอีกเรือนจำใหม่แล้วอะโอ้ยคือแบบผมก็ไม่รู้
นะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับไรเดอร์หนุ่มคนหนึ่งโอ้โหแต่แบบมันก็น่ากลัวนะ
ครับ ใช่ เป็นใครใครก็ช็อกนะครับ
เออ คือเอาจริงๆนะแบบ อันนี้คือมิติใหม่เลยนะถ้ามันเป็นเรื่องของ
ใช่ใช่ครับ
เจ้าของของ วิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นญาติโกโหติกาของวิญญาณหรือว่าดวงจิตที่อยู่ตรงนั้น
อืมอืม ครับ
แล้วก็คือชื่อคนที่เขาไม่ระบุเนี่ยเอ้ยหมายถึงว่าเขาอาจจะระบุชื่อกับไรเดอร์แต่ว่าเนื้อหาข่าวอาจจะไม่ได้ระบุ
อาครับ ใช่ครับ
นะให้แบบเหมือนเอาไปให้ของวิญญาณตนนั้นน่ะ
อา
เออแล้วคือคนที่ช็อกคือไรเดอร์ไง
ใช่ครับ ใช่
เออ
ดีนะว่าสั่งไปตอนกลางวันนะครับถ้าสั่งไปตอนกลางคืนนี่โอ้โฮ
อืม
ทวีคูณอีกความหลอน
นั่นสิโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบนะมันก็เป็นอีกมิติใหม่เลยของวงการไรเดอร์เลยก็ว่าได้นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วทำไมคนสั่งไม่ไปส่งเองถ้าเป็นญาติพี่น้อง
เออ เนาะ
มาให้ไรเดอร์รับไปก็ถือว่าคุณแม็กก็ได้บุญกุศลไปแล้วกันนะครับ
อืม อืมดีนะที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดกลางวันนะครับก็เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ฟลุกนะฮะได้เอามาเล่าให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมกันนะครับสองเรื่องนี้นะครับอย่างเรื่องแรกที่อาร์มเล่ากับเรื่องที่2ที่ฟลุกเล่านะครับมีเรื่องไหนที่น่ากลัวกว่ากันสามารถที่จะช่วยกันคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับไว้เจอกัน
ใช่
EP หน้านะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ